อ่าโทษนะครับน้อง เอ่อไม่ทราบว่า โปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โปรนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าโปรนี้หมดไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วค่ะ
อ่า หมดอายุไปแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่า พอจะอนุโลมได้ไหมครับคือพอดีผมเข้าใจว่าหมดเดือนนี้เนี่ยครับก็เลยเพิ่งมานะครับ
ไม่ได้จริงๆค่ะ คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าคะ
อ๋อ ครับครับไม่เป็นไรครับเข้าใจแล้วครับ งั้นเดี๋ยวผมจ่ายในราคาปกติก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าแฟนผมถามเนี่ย รบกวนน้องช่วยตอบว่าโปรนี้ยังใช้ได้ปกตินะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ปาล์มอยากกินอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนะวันเกิดปาล์มทั้งทีอ่ะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองครับ
พี่ป๊อป เออ ทำไมร้านอาหารร้านนี้มันถึงราคาแพงจังเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกนะปาล์มนานๆที อีกอย่างนะนี่ดูนี่ พี่มีโปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนี่ยเห็นไหม
โอ้ยแบบเนี้ย ค่อยโอเคขึ้นหน่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งได้เต็มที่เลยนะเอาทุกเมนูเลยก็ได้
อ่า งั้นหนูเอาปลาทอดสมุนไพรค่ะต้มยำกุ้งน้ำข้นแล้วก็เอาต้ม ต้ม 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 พี่ป๊อปแย่แล้ว เหมือนหนู ต้มซุปไว้ที่บ้านแล้วยังไม่ได้ปิดแก๊สอะ
อะไรนะปาล์มลืมปิดแก๊สเหรอมันอันตรายมากเลยนะปาล์ม แต่ว่าเรามาถึงร้านแล้วนะ ปาล์มจำผิดหรือเปล่าอ่ะปกติปาล์มไม่ใช่คนขี้ลืมนี่ลองลองนึกดูดีๆ
หนูก็ นึกไม่ออกเหมือนกันน่ะแต่เหมือนกับว่าหนูน่าจะยังไม่ได้ปิดแก๊สแน่ๆเลยอ่ะพี่ป๊อป เออ เออน้องคะคือว่าโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพรุ่งนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมคะ
เอ่อใช้ได้ค่ะ
โอ้ยงั้นดีเลยพี่ป๊อปหนูว่าเรากลับกันก่อนดีกว่าไปไป
เห็นไหมพี่ว่าแล้วปาล์มอ่ะไม่ได้ลืมปิดแก๊สหรอก คนอย่างปาล์มอ่ะจะลืมได้ยังไงล่ะไม่มีทางหรอก แล้วเป็นไง อดกินของอร่อยเลยทีเนี้ย งั้นวันนี้ก็กินไข่เจียวกับผัดวุ้นเส้นไปก่อนแล้วกัน นะ
หนูอ่ะได้หมดนั่นแหละแล้วอาหารที่หนูชอบอ่ะนะก็เป็นอาหารฝีมือพี่นั่งกินกับพี่สองคนอ่ะทั้งสบายและก็ทั้งมีความสุข
อะไรของปาล์มเนี่ย เป็นคนง่ายๆเกินไปหรือเปล่าก็แค่เมนูไข่เจียวแล้วก็ผัดวุ้นเส้น ยิ้มสักแก้มปริเลยนะ
เฮ้ยพี่นั่นแหละเป็นคนง่ายๆอ่ะง่ายจนไม่ดูอะไรให้มันดีๆเลยไอ้โปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะมันหมดอายุไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วดีนะที่หนูเป็นคนรอบคอบก่อนอ่ะไม่งั้นน่ะแย่แน่เลย เป็นไงล่ะการแสดงหนูอ่ะเนียนไหมพี่ได้สังเกตปะ
อ๋อ <coughs> เนียน เนียนมากเลยจ้ะพี่ไม่ทันได้สังเกตเลยอ่ะ กินกินข้าวกันนะ
พี่ไม่ต้องคิดมากนะเดี๋ยวรอเขามีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทีเนี่ยเราก็ค่อยไปอีกก็ได้ เห็นไหม
ครับ
นี่ ว่าแต่พี่ไม่ได้สังเกตเลยเหรอว่ามันหมดอายุวันไหนอ่ะ
หึไม่ไม่เลยไม่ กินกันนะ
นี่น่ากินจังเลย
กินเยอะๆเลยนะ
อืม
อืม อืม อร่อยไหม
อืม